สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Hin Channel นะครับเนาะ มื้อนี้พามาเฮ็ดกับข้าวครับ บ้านๆ แซ่บๆ ครับ แบบอีสานบ้านทุ่งเนาะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ย่างปลาข่อเนาะครับเนาะ โอ้ กับข้าวแลงนี้นะครับ ย่างปลาข่อ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง อันนี้ก็แกงหน่อไม้นะครับเนาะ ก็สิพามาลาบหอยเนาะครับ หอยก็ลวกเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ หอย นี่นะครับเนาะ พามาเฮ็ดลาบหอยนะครับเนาะ แซ่บๆ นะพี่น้อง นี่ผักผมหั่นไปแล้วนะครับเนาะ ใส่ผักจักหน่อย ชูรสนะครับ ข้าวคั่วนะครับพี่น้องเนาะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ 2 ช้อน พริกป่นนะครับ พริกป่นหนึ่งนะ บักนาวเนาะพี่น้อง ทีเด็ดเลยบักนาว มีมาเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ นะครับเนาะ ปลานะครับ น้ำปลา ช้อนหนึ่ง เอาแซ่บๆ นะครับเนาะ ลาบหอย แบบกินแบบอีสาน อีสาน อีสานเฮานะครับ ให้เอาอีกพอเนี้ย ครับ เริ่มมา นี่นะครับเนาะ ปลาข่อย่างนะครับ ครับผมก็คือบ้านๆ นะครับ ย่างปลาข่อนะครับ นี่นะครับ ย่างปลาข่อกับลาบหอยนะครับเนาะ กับข้าวแลงอีก แซ่บๆ กันนะครับ พี่น้อง นี่ กับข้าวแบบอีสานอีสานครับ ลาบหอยครับ ย่างปลาข่อ แล้วก็แกงหน่อไม้เนาะครับเนาะ กะคลิปต่อไปกะ มื้อนี้กะมาพาเฮ็ดกับข้าวอีสานบ้านๆ บ้านๆ คือบ้านเฮากินกันนะครับเนาะ รอบหน้าผมสิพาเฮ็ดกับข้าวอิหยังแบบบ้านๆ กินอีกกะอย่าลืมติดตามช่อง Hin Channel นะครับ ขอบคุณครับ